เด้อทุกคน มาตอบคอมเมนต์อันนี้เนาะ ผู้ใดที่คิดว่าคลิปนี้เป็นมีประโยชน์ก็กดไลค์ให้แหน่เด้อ มา เดี๋ยวนี้จะมาตอบเนาะ ที่เขาถามนิกว่าแบบกลับบ้านแล้วกลับลาวนะ เวลากลับลาวแบบลำบากบ่จั่งซี้ ก็ค่อนข้างจะนอนในรถคืนหนึ่งเนาะ แล้วก็แบบกว่าสิฮอดลาวก็ประมาณ 10 โมง แล้วก็กว่าจะต่อรถก็ บ้านนิกอะคือคล้ายๆ ฮู้แหละ บ้านนิกมันอยู่แบบกลางป่านะ แบบบ่แม่นกลางป่านะ แต่ว่าแบบมันรอบๆ อะ มันจะมีแต่ภูเขาหมดเลยนะ เวลาเรากลับแบบกลับบ้านอย่างเงี้ย เราก็จะแบบว่าต่อรถ กว่าจะถึงบ้านจริงๆ ก็ 5 โมง 5 โมงเย็นถึงบ้านจริงๆ แบบนั้นแหละ บ้านนิกอะ มันก็เลยไกลเนาะ มันไม่ใช่แบบว่าถึงลาวปุ๊บแล้วก็จะถึงบ้านเราเลย ไม่ใช่นะ ต้องแบบว่าต่อรถอีกเนาะ ต่อรถก็น่าจะประมาณเสีย 200 แล้วก็ไปต่อรถอีกทีหนึ่งก็เสียอีกประมาณ 200-300 นี่ล่ะ ก็รวมทั้งหมดก็ประมาณ 20,000 นั่นแหละทุกคน กว่าเฮาสิกินสิอยู่อีกเนาะ กลางทาง เพราะว่ามันไกลหั้นนะ มันบ่แม่นว่าแบบคล้ายๆ แบบหมู่บ้านชนบทเลยก็ว่าได้อะ บ้านนิก นี่แหละ บ้านนิก หมู่บ้านนิกเขาแบบว่ายังเป็นชนเผ่าอยู่นะทุกคน มันบ่แม่นแบบว่าแบบอันนี้หลายหั้นนะ มันยังแบบ ถ้าแบบหมู่บ้านอยู่ตรงกลาง รอบๆ ก็จะมีแบบภูผาเบิดเลยนะ ภูผาเบิดเลยรอบๆ อะ มีคนบอกว่าแบบม่วนบ่บ้านนี้ กะหน้าฝน หน้าแบบฝนแบบนี้ ของกินหลาย ม่วน ม่วนเนาะ ยอมรับเลยแบบของกินโคตรหลาย บ่ฮู้ว่าแบบผักอย่างเช่นที่ผักที่เขาบ่เคยกินเนาะ แบบหญ้าอ่อน หญ้านี่เขาก็บางหญ้าก็กินได้นะ แต่บางหญ้ากินบ่ได้เนาะ แล้วมีหลายแฮง ดูดิ น้ำมูกไหล ขี้ บ่สบายนิดหน่อยหนึ่งเนาะ เมื่อกี้กินยาไป 3 เม็ด แต่มันก็เซาแล้วล่ะ กินยาไป 3 เม็ดแล้ว ถ้าบ่เซานี่ตีหัวตัวเอง <laughs> ก็สิประมาณนั้นแหละ แต่ว่าแบบแถวบ้านนี่เขาสิกินแต่แบบว่า แบบบ่ค่อยมีคนอ้วนนะ เพราะว่ามีคนอ้วนนะ แต่อ้วนด้วยพืชผัก <laughs> เพราะว่าสิกินแต่ผักหั้นนะ ขึ้นต้นเลยก็คือหน่อไม้เลย แบบของแบบกินทุกมื้อก็บ่เบื่อเนาะ เพราะว่ามันเฮ็ดได้หลายเมนูเนาะ ว่าจะผัด ผัดก็แซ่บเนาะอยู่บ้าน แล้วมันหอม หรือว่าจะเอาไปกินที่นาก็แบบสุดยอด โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้ละ ผู้ใดมักก็กดแชร์ กดไลค์